มันเป็นกีฬาเร็วอ่ะ ฉะนั้นการตัดสินใจมันต้องเร็วด้วย กระแสลมมันแรงขนาดนั้นน่ะ คลื่นมันต้องใหญ่ด้วย บางทีก็แข่งกับคลื่น 2 เมตร มันต้องใช้ความอดทนสูง
เร็วเท่าไหร่ครับ
70-80 ล้มทีก็เจ็บ สวัสดีค่ะ ฝนเบญญาภาจันทวรรณค่ะ นักกีฬาไคท์บอร์ดทีมชาติไทยค่ะ ไคท์บอร์ดประเภทฟอร์มูล่าเป็นกีฬาที่อาศัยแรงลมธรรมชาติ เล่นอยู่ที่ทะเลหรือว่า lake ก็ได้ โดยที่เราจะมีว่าวเป็นตัว power ที่จะดึงเราไซส์ว่าวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดคนเล่นและกระแสลมว่าแรงแค่ไหน ลมเบามากๆ เราต้องใช้ว่าวใหญ่เพื่อให้ว่าวกินลมและมีพลังที่จะดึงเรา ส่วนของบอร์ดเนี่ยจะเป็นตัว hydrofoil อันเนี้ยเวลาเราเล่นเราใช้ว่าว move และให้ว่าวเนี่ยดึงเรา พอว่าวดึงเราปุ๊บเนี่ยเรายืนบนบอร์ดมันจะลาก แล้วพอลากไปด้วยความเร็วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเริ่มลอยขึ้นเหนือน้ำซึ่งเราต้องคอยกดมันไว้ แล้วก็ควบคุม direction ยิ่งเรากดเท่าไหร่บอร์ดมันจะยิ่งเร็วเท่านั้น ในคลาสโอลิมปิกมันจะคล้ายๆกับ F1 เพราะว่าความเร็วค่อนข้างสูงค่ะ ใครเข้าเส้นชัยก่อนก็เก็บแต้ม 1 2 3 4 ไป คือแข่งแต่ละวันก็เก็บแต้ม วันหนึ่งแข่ง 4-6 รอบ ก็เก็บรอบไปเรื่อยๆ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ตามความเป็นจริงคือตามผู้ชายไป <laughs> ตามแฟนเก่าไป อยากรู้ว่าแฟนหายไปไหนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตามไปที่ทะเลแล้วก็เห็นว่าอ๋อเขาเล่นกีฬาอันนี้ จน1ปีผ่านไปเราตัดสินใจว่าเราจะเล่น พอเล่นแล้วก็ชอบเลย เสน่ห์ของมันน่ะ คือมันมีความยากของมันที่เราจะต้องแบบผ่านไปแต่ละ step แต่ละ step กว่าเราจะผ่านไปได้แต่ละอันน่ะมันค่อนข้างยาก เป็นคนชอบเอาชนะ ก็เลยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ เราเป็นผู้หญิงอะพอเราเล่นได้มันก็รู้สึกเท่อะไรเงี้ย ทุกครั้งที่เล่นเราก็มีความสุข ครั้งแรกก็คือบังคับไม่ค่อยเป็น ตอนขึ้นบอร์ดก็คือเราอะกระโดดออกจากบอร์ด เพราะเรายืนไม่เป็นอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบเออหนุกดีนะ <laughs> อะไรเงี้ยไม่ได้กลัว ใน1วันใช่ไหมคะ ซ้อมเสร็จก็คือต้องนอนค่ะ เพราะว่าเรานอนดึกมากไม่ได้ เราต้องตื่นประมาณ 5:30 เริ่มออกกำลังกายตอน6โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซ้อม routine แบบจนถึงประมาณทุ่ม2ทุ่ม หลังจากนั้นก็ไม่มี energy ไปไหนแล้วก็คือนอนอย่างเดียว เราจะต้องซ้อม เราต้องเตรียมความพร้อมเราตลอดเวลา ด้วยความที่แบบเราอายุเยอะสุดในคลาส มันจะต้องมีวินัยค่อนข้างสูง เพราะไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราจะไม่พร้อม ความอดทนค่ะ เพราะว่ากีฬานี้มันสมบุกสมบัน มันไม่ใช่กีฬาสวยๆ บางทีโดนว่าวลาก บางทีโดนว่าวดึงลงไปใต้น้ำ สู้กับจิตใจเราอะว่าเราจะยอมแพ้ไหม ถ้าเราไม่ยอมแพ้อะเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเรา อันนี้มันคือเสน่ห์ค่ะ เมื่อแบบหลายปีที่ผ่านมา ตอนนั้นน่ะคือเกือบจะเลิกแข่งแล้ว มีจุดหันเห แล้วก็แบบเราลอง set goal ผ่านคำแนะนำของสปอนเซอร์คือพี่โอ๊ตเขาถามคำถามเราก่อนว่าอยากหยุดไหม อยากเลิกไหม เพราะเราดูไม่มีความสุข คิดอยู่ประมาณ 10 นาที เราบอก no เราไม่เลิก เราอยากเป็นผู้หญิงที่ไปโอลิมปิก พอได้มันก็เลยรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ในที่สุดเราก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ จาก day one ตอนที่ลองแข่งดู ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนั้น มันยากอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายชัดเจนอะแน่นอนมันอาจจะใช้เวลานาน หรือบางคนอาจจะโชคดีไม่นาน แต่ของพี่คือใช้เวลา 10 ปี ในหัวเนี่ยบอกตัวเองตลอดว่าเราไม่ใช่คนเก่ง ยังมีคนเก่งอีกเยอะบนโลกนี้ มันอาจจะเป็นจุดแข็งของเราที่แบบว่าเราไม่เคยมองว่าเราเก่ง คือมองว่าถ้าเราคิดว่าเราเก่งแล้วอะเราหยุดพัฒนาเมื่อไหร่อะคนอื่นอะวิ่งตามเราทันแน่นอน การมาเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไม่ได้ทำให้ใครรวยนะ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณต้องใช้เงินเยอะพอสมควรในการลงทุน ไคท์บอร์ดเหรอคะ กีฬาอิสระอยู่กับแสงแดดสายลมทะเล แค่นั้นเลยค่ะ